สวัสดีค่ะ GINJUNG Channel นะคะ วันนี้จะพามารีวิวสินค้าที่เพิ่งซื้อใหม่ เป็นรถสกูตเตอร์มินิฮาร์เลย์ <laughs> นี่ค่ะ เอาลืมเอากุญแจกุญแจอยู่นี่ นี่นะคะ มีกุญแจรถให้ด้วย เสียบเข้าไป ไม่แน่ใจว่าดอกไหน นี่ค่ะ เสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็บิดปึ๊บ แล้วก็ใช้มือขวาบิดได้เลย ดูตอนขี่นะ
เขายังไม่มาใช่ไหมแกทำไม
<laughs>
ดูลานลาน โอ้ ขนาดล้อใหญ่เลยนะ
ใช้ดีนะ เร็วไหมบิดได้เต็มที่ เอาใหม่อีกแล้ว
โอเคเลย <laughs> ชอบชอบ
Thank you. ดู body ใหม่ แต่มันไม่ค่อยตรงไอ้นี่อย่างเดียวนะ ตอนแรกมันในนั้นมันมีโช้คอยู่ อันนี้โช้คไม่ตรง หน้าปัดก็ไม่ตรง แต่ไม่เป็นไร ไม่แพง <laughs>